วันนี้ดั้มซิ่งดินด่วนพี่วุฒิพาเจ้ายักษ์มาร่วมงานเราอีกแล้ว มาพร้อมกับฝุ่นตลบอบอวนเลยค่ะ ขออภัยไม่มีเวลาล้าง เดี๋ยวจะไปล้างให้ เอาล้างมีพนักงานล้างล้อรถค่ะ เสียหนึ่งสงสารรถจัดต้องมาดูดน้ำค่ะ ดูดน้ำค่ะ พอได้ฉีดพอได้หายฝุ่นหน่อยได้ระยะ นิดเดียวเอง
น้ำแรงนะนี่
น้ำแรงมากเลยอ่ะ น่าจะมีสายยางยาวๆเนาะได้ อ่ะไปทางนู้นอีกหน่อยมาดึงสายมา พอได้ สงสารรถฝุ่นจัด นี่ไง แก้ปัญหาไปได้นิดหน่อย ฝุ่นคุ้งเลย เจ้ายักษ์ อันนี้ได้วันละเท่าไหร่คะนี่ เขาจ้างวันละเท่าไหร่คะนี่
วันละเหนื่อยครับ
วันละเหนื่อยใช่ไหม
วันละเหนื่อย ไม่ทำรถร่วมเขาก็จะไม่วิ่งด้วย
กลัวไม่มีใคร
กลัวไม่มีใครมาวิ่ง ต้องบริการเต็มที่หน่อย
เต็มที่หน่อยใช่ไหม เดี๋ยว
แล้วอีกอย่างรถร่วมจะได้เที่ยวด้วย
ใช่ใช่
มันไม่ฝุ่น
โอ้ลงทุนมากเลยเสีย ลงทุน วันก่อนขับรถเองวันนี้ต้องมา รดน้ำสงสารรถจัด เดี๋ยวกำลังสั่งรถน้ำมาแล้ว แต่รถน้ำนั้นมันนิดเดียวแป๊บเดียวมันก็แห้งหมดอ่ะ
ใช่
รอบสองรอบอ่ะติดล้อไปรอบเดียวเกือบหมด
เอาถังมาเลย
มันมีถังอยู่อ่ะ เสียหนึ่งถังที่บ้านอ่ะ มันต้องขนกับรถดิ
ถังอะไร
ถัง200 ลิตรอะไรเอ้ยไอถัง1,000 ลิตรอะไรเงี้ย
อ๋อถังพลาสติกขาวใช่ไหม
พลาสติกสีแอนน้ำเงินนั่นน่ะ เมื่อเช้าจะเอามาแล้ว พอดีมาติดต่อรถน้ำของนั่นได้เขาก็ว่ามารถให้ก็เงียบกริบ ไม่ต้องรดหญ้าให้เขาหรอกรดแต่ถนนก็พอแล้ว
มันฝุ่นไง
<laughs>
เวลาเราเดินอ่ะ ได้รถช่วงนี้ก็จะเอาลงไปลงบ่อนั้นแล้วก็รถช่วงแถวๆนั้นก็น่าจะโอเคอยู่
บ่อนั้นมีน้ำไหมไอ้น้อยๆนี่น่ะ
มีครับมี
ไอ้น้อยๆนี่น่ะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็ได้ช่วงตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับก็จะได้ลดไปหน่อย
นั่นแหละ
ทางหมดเลย
เนี่ยมันจะ
ระยะยาวอ่ะใส่ถังใส่ โอ้โห
อุ้ยไปแล้ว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 เครื่อง
น้ำมันหมดแล้วมั้ง
น้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันหมด
น้ำมันหมดแล้ว โอ้เป็นเจ้าจะได้จับปลาเลยบ่ น้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว เดี๋ยว เราชมคลิปต่อไปจ้า